ก็สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมา รีวิวสินค้านะครับ เนาะผมได้สั่งซื้อขนมนะครับ นะ ผู้ส่งก็คืออาณาจักรขนมนะครับอยู่ในเฟซนะครับผมนะ ราคา รวมค่าส่งนะครับ ราคา99 บาทเป็นกล่องสุ่มขนมนะครับ ก็ขอบคุณป้านะครับผมนะ คุณป้าของผมเองนะครับจ่ายตังค์ให้ผมนะครับตอนนี้ติดคุณป้าไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ จ่ายตังค์คุณป้าเลยนะครับ โอเค249 บาทครับค่าขนส่ง150บวก99นะครับนะ ก็จะมี ประมาณ5ชิ้นนะผมนะ5ชิ้นขนมอยู่ในนี้ กล่องนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมนะ ยังไม่ได้แกะเลยแล้วก็จะมาลุ้นกันนะครับว่า ของอันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมนะ ตัวผมเองไม่มีเงินนะครับ ขอบคุณ ป้าใหญ่นะครับหรือแม่ใหญ่นะครับผมนะคุณป้าของผมนะครับ นะ โอเค เราก็จะมาใช้มีดตอนนี้ผมมือเดียวนะครับนะ มือเดียวกระเทียมลีบนะครับ มีด นะครับ อ่านไม่ออกครับผมนะภาษาอังกฤษ ผม ไม่แตกฉานเลยนะครับ โอ้โหอันตรายมากครับ <laughs> มือเดียวเนี่ยอันตรายมากเลยเขาบอก ถ้าซื้อแล้วก็น้องๆหนูๆก็ ต้องค่อยๆนะครับ อันตราย อาจจะ เกิดอุบัติเหตุได้นะผมนะ นะครับกำลังมีดหั่นนะนะ แล้วถนัดเท่าไหร่ ปั๊บได้แล้วนะครับ เปิดข้างครับผมนะ โอ้โหต้องเปิดบน เปิดล่างได้ไหมเปิดล่างดีกว่า จอดตูดนะครับ ปั๊บ กรรไกรแล้วก็มีนะครับผมนะแต่เราใช้มีด ชับ แล้วก็ อันนี้คงเป็นที่ไปรษณีย์ครับ ไม่รู้ที่ไหนมาขนส่งให้ ไม่น่าเป็นไปรษณีย์บริษัทของขนส่งครับอ๋อ J&T นะผมนะ J&T Express ถ้าพูดภาษาอังกฤษอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ขออนุญาตครับผมนะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า วางที่ขวดน้ำ ไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะครับ ปั๊บ โอ้โห ขนมนะครับ99 บาท แล้วก็มาดูกันนะครับว่า พี่ๆเขาจะให้อะไรเรามานะผมนะ ปั๊บ potato นะนะมันฝรั่ง นะ จัดไป นี่ ผลิต 29 นะครับ เดือน 3 ปี 2021 นะครับ ก็ ปีหน้านะครับ หมด โอเค อีกชิ้นนะครับ นะ potato มันหวานนะครับนะ sweet corn 1 2ขนมไม่แตกนะครับผมนะ ไม่ใช่ขนมแตกนะครับ ขนมแตกก็คือขนมที่เวลาตอนบวชครับ เวลาใส่บาตรมันจะทับกันนะครับ อันนี้เขาก็พี่เขาวางให้ดีอยู่นะครับ JNT ก็คงขนส่งดีครับผมนะ ได้มา5ชิ้น นะครับ ได้มา5ชิ้น อันนี้ขนมอะไรเนี่ย peanut butter นะครับ แซนด์วิช นะ1ชิ้น 2ชิ้น พูดผิดภาษาอังกฤษอะไรก็ขออภัยนะครับ ถั่วเคลือบ จัดไป นอนเอานอนดีกว่าเนาะ ถั่วเคลือบน้ำตาล ถั่วเคลือบน้ำตาล แล้วก็ รสช็อกโกแลตนะครับ ขนมนะครับผมนะ FF นะครับผมนะ20 บาท นะ ก็ อันนี้ผลิตที่นครปฐมนะครับ FF วันที่ผลิตก็เอาของใหม่มาให้ครับโอเคครับผมนะ เป็นข้าวโพดแป้งสาลีน้ำมันผสมช็อกโกแลตนะผมนะ ลองกินดูนะครับคงให้ยูโรกินนะครับน้องชาย โอ้ FF นะครับมาสนับสนุน99 บาทนะผมนะ อันนี้มัน20อันนี้20อันนี้ก็ต้อง20 บาทแต่ไม่มีป้ายติดครับประมาณนั้น ก็โอเคครับผมนะ ถ้าอยู่ที่บ้านเขาก็มาส่งให้นะผมนะ ค่าขนส่งมันก็โอเค 2 4ว่า2 10 40 50 60 70 70 80 บาท 99 บาท บวกค่าขนส่ง 200 กว่าบาท เหมือนในใจว่าจะไม่คุ้มนะไม่เป็นไรครับผมนะ ก็ขอบคุณนะครับ ซื้อไปแล้ว <laughs> ก็ขนมครับ โอเค ได้มา1 2 3 4 5 5 อย่างนะครับ จริงๆนะผมนะ อันนี้ 35 บาทหรือ 40 หรือเปล่านะครับ นะ ก็ถั่วเยอะเหมือนกันนะ เนาะ ก็ต้องลองดูนะครับผมนะ ซีลมาอย่างดี ก็ โอเคครับผมนะ เพราะกล่องสุ่มครับมันก็ได้ประมาณนี้นะผมนะเพื่อนๆ ก็ลองดูนะครับว่าจะได้อะไรนะผมนะ ก็ส่งมาให้กันดูนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ทั้งหมดนี้รวมค่าขนส่ง 150 บาทนะผมนะ ของทั้งหมดนี้ราคา 99 บาทนะครับนะ ก็ตามนั้นครับตามนั้น ก็โอเคนะผมนะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่รับชมนะผมนะ ขอบคุณครับ